เราจะไปฮู้กับพี่แน่ เอาที่หันจ้าแน่ เขาเรียกข้าวเลยกระมูจะมารู้จะรอเขาที่จะมาไง บัดดอมเนาะนะ ไม่งงไป เฮ้ยจะไปดี
มันได้ไปแล้วก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องหนุ่มสามหมอกนะครับ วันนี้กับพานเนตรครับเหมือนเดิมครับ โอ้กล้องเป็นอย่างนี้ นี้พานเนตรพา มาซ่อนนะครับนี่อาวุธส่วนตัว
หน่วยซิวหน่วยซิว
อย่างเหรอ
หน่วยซิว
หน่วยซิลอิฮวกครับวันนี้ หน่วยซิลอิฮวกครับ นี่ก็อยู่เขตแม่สุรินนะครับน้ำแม่สุริน ก่อนจะถึงบ้านห้วยฮุงนะครับ ครับวันนี้มาหลายชีวิตนะครับ
เจ้าถิ่นก็มาด้วยวันนี้
เจ้าถิ่นก็มา วันนี้ มีคนถามเมื่อไหร่จะมีนางเอกช่องวันนี้มีนางเอกช่องเนอะ นางเอกช่องหลายคนนะครับวันนี้4 คน
กว่าจะมาถึงนี่
ครับ นู่นครับ เขาเริ่มซ่อนกันแล้วครับแต่ผมซ่อนมาเป็นแล้วครับมาครับเปิ้ลมาได้ ครับ เดี๋ยวไปดูนะครับจะได้ตัวหรือเปล่า ครับ พันเนตบอกได้แน่นอนครับอิฮวกครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันครับข้างบน
ป้าเขาเชื่อใจที่นั้นมา มาหาที่ไหนเจอด้วยกันที่เราทำมัน
โอ้นี้มาเจอเจ้าถิ่นนะครับท่านผู้ชม เจ้าถิ่นของจริงสองคนนี้ นี่ป้าใส่ถุงมือด้วยครับเนี่ย ใส่ถุงมือด้วย
เดี๋ยว
ปลาด้วยครับ
ขออนุญาตหน่อยนะครับขออนุญาตหน่อย
เรานี่ครับ ปลาแล้วครับโอ้โห
ผมมีปลาด้วยนะท่านผู้ชมนะ
ป่า
ปลาด้วย
น้อย
นี่เจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่น เจ้าถิ่น น้ำใสมากครับ โอ้แล้วครับ โอ้นี่ได้ปลาครับ ครับโอ้พันนี้ได้ปลาครับ อิฮวกก็ได้ปลาก็ได้ โอ้ครับหวกครับ น้ำใสเย็นมากครับคุณผู้ชม โอ้ได้ตัวแล้วท่านผู้ชมนี่ ขันตัวเนี่ย
กุ้งครับ
กุ้ง อันนี้ก็เซียนมือขมังนะครับนี่ เซียนมือขมัง นี่ท่านผู้ชม โอ้ปลามะ โอ้ ครับ ลูกอ๊อดครับ โอ้หมานหมานหมาน
ครั้งแรกของเจ้าของ YouTube แล้วครับ <laughs> วันนี้ครับ
ครับซ่อนครั้งแรกนะครับ ได้อยู่นะครับ ยังไม่เคยซ่อนเลยนะครับเนี่ย
ระยะทางอีกยาวไกลครับกว่าจะไปถึงครับ
ครับ
นี่ครับ
ครึ่งห้องแล้วครับเนี่ย งามนะ
นี่ครับ บรรยากาศครับ
โอ้ยครับท่านผู้ชมครับขึ้นมาข้างบนก็มาเจออีกแล้วนะครับ นี่ครับปีเปิ้ลครับปูน โอ้โห ลงทุนครับนี่มืออาชีพครับ ลงทุนครับโอ้โหปูนลุยน้ำปูน นะครับ ซ่อนอิฮวกครับ
เจองงหาแตงโมแล้วงงหมายวกมันเลย
ลงไหหัวครับปัดโอ้ โอ้ เปิดมันขายแปลงนะครับท่านผู้ชมครับดูฮันเตอร์ ในน้ำปุ่น ปุ่นดูพี่เอ๋เหรอ
ดูสิฮัลโหลครับ
เกื อบถึงคอครับท่านผู้ชมครับเกือบถึงคอนะครับเดี๋ยวพันเนตก็จะลงโชว์นะครับ ปุ่นทางบนก็เอาไม่แหกเนอะปุ่นอ่ะปุ่น
ลูกกับมอพี่
แบบบวนมาสั่งน้ำปั่นเลย เอาไว้นะพี่จะไปขี่มัน โอ้นี่คือวิธีการซ่อนหัวของคนแม่ฮ่องสอนนะครับ โอ้โห ไม่ใช่อิฮวกนะที่โค นะครับโอ้โห นี่เปิ้ลทำงานแบบครอบครัวนะครับ หัวซ่อนเมียเก็บ
ครับ
ครับดูผลงานชุดนี้ก่อนนะครับ โธ่ท่านผู้ชม อิฮวกตัวปลาตัวครับ ปลาตัวใหญ่ปลาอย่างก็ ปลาลายเสือ ปลาลายเสือครับตัวใหญ่ครับ อ๋อ นี่อุดมสมบูรณ์นะครับที่บ้านนะครับแม่สุรินทร์นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ก็มีนอกจากอิฮวกก็มีนี่ครับผักกูด มีผักกูดนะครับแล้วก็ อะไรนะผักกุ่มครับผักกุ่มนี่เอาไปดองอร่อยมากครับไม่รู้ภาคอื่นมีหรือเปล่านะ แต่ที่บ้านผมนี่เยอะครับที่ผมเก็บได้ บ้างแล้วครับนี่ครับ นี่คือต้นผักกุ่มนะครับท่านผู้ชม เขาจะนิยมเอายอดมันนี่ครับยอดอ่อนนะครับ นิยมเอายอดอ่อนเนี่ยไปดองกับน้ำข้าวนะครับ ประมาณ3 วันนะได้กินแล้วเนี่ยอร่อยมาก เป็นผักดองนะครับผักดองดูยอดครับยอดอ่อนๆ ครับ บางคนเก็บไปขายนะครับเป็นอาชีพได้นะครับเนี่ย ดองถุงหนึ่งก็20 บาทนะ20 บาท ผักกุ่มครับขึ้นตามธรรมชาติครับ มาเก็บกินได้ ปลอดสารพิษนะครับ ก็จะมีวัวมีควายชาวบ้านนะมาใส่ปุ๋ยให้ครับร่องรอยวัวควาย วัวควายอยู่ที่ไหนนี่ผักเกิดที่นั่นนะครับท่านผู้ชม
เมฆหมอกและเหมย
อันนี้
สายลมเจยจืนใจ ถิ่นดงพงไพร
ตาม
นครในหมอกเมืองในหุบเขาที่ใครเขาเฝ้าบอก เมืองสามหมอกหมอกสามฤดู เกิดแม่ฮ่องสอนเป็นคนแม่ฮ่องสอนบ้านเกิดเมืองนอนแผ่นดินถิ่นอยู่สุขตามประสาชีวิต เราสู้ พออยู่พอกิน พอเพียง จากไปอยู่ที่ใด ไม่เคยลืมบ้านเฮา ยังคิดถึงขุนเขาหมอกสวยหน้าหนาว ยังคิดถึงหมอกฝน หมอกควันเมฆขาวส่งข่าวอยากย้อนคืนมา